โหดๆดิบๆแบบคุณใหญ่ใครจะไปคิดว่ามีมุมฮากับเขาด้วยค่ะ ฉากนี้ในปิ่นอนงมาดนี้ของคุณใหญ่ทำบรรดาคนงานกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศ
ไม่ได้หลอกหรอกแต่ว่าคือเหมือนกับว่า
คือในเรื่องเนี่ยคุณใหญ่เนี่ยถูกถูกอุปโลกว่าตายไปแล้วโดยปิ่นอนงกลับมาแล้วบอกทุกคนว่าใหญ่ตายไปแล้ว
ใช่
และทุกคนก็เข้าใจว่าใหญ่ตายไปแล้ว แล้วก็ดันไปเดินให้คนอื่นเห็นก็เลยไปหลอกคนอื่นว่าเป็นผีซะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็เลยแบบสวมรอยว่าเออแบบ เป็นผีซะเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ตลกดีแล้วก็แฝงอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่อยากให้มันเครียดมากครับ
ผีคุณใหญ่ยังมีอีกมาดนะคะ เวียร์ ศุกลวัฒน์ลงทุนละเลงใบหน้าให้ขาว เรียกว่าเห็นชัดตัดกับผิวเข้มๆเชียวค่ะ
เป็นสีขาวครับของช่างแต่งหน้ามันจะมีสีขาวใช่ไหมเวลาแบบแต่งแบบเล่นละครใบ้อะไรเงี้ยเขาก็เขาก็เอาออยใส่หน่อยนึงเพื่อให้มันดูมันๆแล้วก็เอาป้ายง่ายๆคุณใหญ่ก็แบบมีแบบ ขำๆมาฮาเหมือนกัน
ผีหนุ่มตนนี้จะน่ากลัวหรือน่ารักกว่ากัน อย่าพลาดชมในปิ่นอนงนะคะ